สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะเป็นโยคะท่าปีกไก่แบบบิดตัวนะคะ ช่วยสำหรับสาวๆที่เป็นออฟฟิศซินโดรมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ฝ่ามือขวานะคะ แตะข้างเอวนะคะ อันนี้จะท่านี้จะช่วยเรื่องสะบักบนบ่าบนได้มากเลยนะคะ เอามือแตะข้างเอวไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราจะบิดข้อศอกเข้ามานะคะ คนที่รู้สึกว่าตึงมากๆ เราจะใช้มือจับศอกแล้วก็บิดเข้ามาแบบนี้ แล้วก็จะรู้สึกว่าตึงแล้วนะคะ แต่ถ้าใครไหว เราจะตั้งเท้าขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเอาเข่ามาหนีบแขน แล้วก็ค่อยๆเดินเท้าเข้ามาหา ให้เท้าขวาติดกับข้อเข่าซ้ายนะคะ และใช้มือขวาจับเข่า เอาคางวางไว้ที่หัวไหล่ ห้าลมหายใจค่ะ เลือก option ของตัวเองนะคะ option ที่หนึ่ง เอาแค่มือจับศอกเข้ามา option ที่สอง ใช้เข่าในการดึงศอกเข้ามา หนึ่ง สอง วางคางไว้ที่หัวไหล่นะคะ สาม สี่ และห้าค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดขาขวา ยกขาซ้าย หลังฝ่ามือแตะข้างเอว เก็บศอกเข้ามา option ที่หนึ่ง เอามือจับแค่ศอกก็พอแตะไว้ข้างเอวนะคะ option ที่สอง เราใช้งอเข่า เพื่อใช้ช่วยในการหนีบ เดินเท้าเข้ามาชิดกับเข่าไว้ค่ะ ใช้มือซ้ายจับเข่าค่ะ แล้วหนีบเข้ามา วางคางลงไปที่ที่ต้นแขน ห้าลมหายใจนะคะ สาม สี่ ห้า จากนั้นค่อยๆคลายค่ะ ต่อไปนะคะ จะยากขึ้น เราจะทำสองข้างพร้อมกันเลยนะคะ วิธีนะคะ เราจะงอขาขวางอขาซ้ายขึ้นมาแบบนี้นะคะ หลังฝ่ามือขวาแตะข้างเอว หลังฝ่ามือซ้ายแตะข้างเอว เก็บศอกเข้ามาด้านใน เดินเท้าเข้ามาชิดกัน แล้วค่อยๆหนีบเข่าเข้ามาหากัน ห้าลมหายใจค่ะ หนีบเข่าเข้ามาหากันใหม่ๆ ยังไม่ติดกันดีไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆทำไปเดี๋ยวจะตัวอ่อนเพิ่มขึ้นเองนะคะ เท่าที่ได้นะคะ แรกๆมันไม่มาหรอกค่ะ สี่ ยืดบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะเข้ามาเองค่ะ ห้า โอเคค่ะ กดหลังฝ่ามือลงนะคะ แล้วก็โยกขึ้นลง ตัวนี้พยายามให้หลังฝ่ามือแนบๆไว้นะคะ จากนั้นเราก็เอียงขาขวาซ้ายนะคะ แล้วโยกขึ้นลง เมื่อเรารู้สึกว่าตึงแล้วก็พอนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เดินมือมาติดเข่า แล้วค่อยๆนั่งลงมาทับส้นเท้าค่ะ ห้าลมหายใจค่ะ กดหลังมือไว้แน่นๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะ ยกสะโพกขึ้น คว่ำฝ่ามือค่ะ โยกขึ้นลง โยกขึ้นลง เอียงขวาซ้าย เอียงขวาซ้าย แล้วก็เอียงขวาซ้าย เดินมือมาติดเข่า แล้วนั่งลงทับส้นเท้าค่ะ ห้าลมหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กำกำปั้นค่ะ แล้วก็หมุนหมุนหมุน แล้วก็หมุนทวนด้วยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าตึงมากๆ ก็ยืดเป็นประจำนะคะ ในหลายท่าของโยคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าอะไรก็ตาม ต้องเน้นในการทำเป็นประจำนะคะ กล้ามเนื้อจะได้จำแต่ละท่าได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่อง YouTube khunjoys ให้จอยด้วยนะคะ